หนูเป็นคนที่อารมณ์มาก่อนเหตุผลมาทีหลังเฮ้ยอะไรวะทำไมพูดอย่างนี้อะไรเงี้ยพูดเหมือนฉันแบบไม่ทำงานทำการเลยเธอรู้สึกว่า4EVE
เออเออ อืมอืม อืม
แค่มองตาก็รู้ใจแล้วอะคือความเป็นจริงอะอยากให้มันแบบเดบิวต์ใช่ 20ก็ได้มั้งคือวินี่ก็เพื่อนเรานี่ก็เพื่อนเราอะไรอย่าง
ใช่ มี20 ก็ได้มั้ง อืม สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการ Conversation กันอีกครั้งนะครับก็วันนี้รายการเราเนี่ยก็อย่างที่บอกฮะเราคุยกับแขกรับเชิญที่เราอยากคุยนะในเรื่องราวต่างๆนะฮะทั้งเรื่องราวลึกๆเรื่องราวที่หลายคนอาจจะรู้อยู่แล้วเราจะเพิ่มมุมมองต่างๆนะฮะแล้วก็วันนี้มีโอกาสครับได้คุยกับน้องสาวอีกคนให้แนะนำตัวเลยดีกว่าว่าผมอยู่กับใครครับผม
สวัสดีค่ะตาออม 4EVE ค่ะ เย้
เรียกได้ว่าเป็นสมาชิกคนที่ 4 ของวงเป็นไงคุณมาจากเพื่อนๆคุณได้ดูเพื่อนๆคุณไหมในการออกรายการนี้
สี่ ดูค่ะหนูดูแคบหมูมาด้วย <laughs> โด่งดังมาก
แค่หมูไงโด่งดังอะ ทีนี้วันนี้เราจะมาคุยกับตาออมเป็นเรื่องของตาออม
ค่ะ
100% เลยล้วนๆอาจจะมีเรื่องเพื่อนๆนิดๆหน่อยๆทีเนี้ยเราค่อยๆย้อนที่มาของชื่อเลยดีกว่ามันแปลกมันไม่เหมือนใคร
โอเคค่ะ อือฮึ
ที่มาของชื่อจริงๆมันเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
ก็คือจริงๆอ่ะหนูชื่อออมค่ะ
อืม
มันเริ่มมาตั้งแต่ตอนที่เราเริ่มแบบเล่นโซเชียลหรือเริ่มแบบเข้าวงการออนไลน์อะไรอย่างงี้ตอนนั้นตั้งชื่อ
อ่า ครับ
Account Instagram
อืม
แล้วหนูชื่อออมชื่อจริงชื่อเบญญาภาแล้วตอนแรกหนูลองตั้งแหละออมเบญญาภา
อืม ครับ อืม
พี่มันขึ้นมาเป็นแบบเป็นร้อยแอคอะ
เหมือนมีคนตั้งอยู่แล้ว
ใช่แล้วหนูรู้สึกว่าไม่ชอบมันซ้ำมันเหมือนแบบว่าพิมพ์คำนี้แล้วมันขึ้นเป็น10แอคฉันไม่ชอบฉันชอบแบบว่าพิมพ์ชื่อนี้แล้วมันเห็นเราคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนั้นเราชอบ
ต้องเจอแค่ชั้น
Girl Generation เราชอบแทยอนค่ะชอบ
เมนร้องเลยคนร้องหลักๆเลย
ใช่หนูชอบแทยอนมากๆแล้วก็หนูก็เลยลองเอาคำว่าแทกับออม
อืม
มาเขียนแทออมอุ๊ยมันเขินอ่ะมันแบบมันอ่านออกเกินไปอะไรเงี้ยหนูก็เลยลองเอาสลับกันมันเป็น3ตัวใช่ไหมคะ TAE กับ
อืม อืมอืม ครับ ครับ
AOM มาสลับกันฟึบอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นคำว่าตาออมซึ่งตอนแรกมันก็ไม่ได้อ่านว่าตาออมด้วยค่ะแต่ว่าตอนนั้นน่าจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือเป็นนางแบบอะไรเงี้ยคนเริ่มแบบอยากรู้ว่าเราชื่ออะไรจริงๆแล้วเราชื่ออะไรเขาเลยเริ่มแบบพี่ตาออมสวยมากค่ะพี่
อืมอืม อ่า ครับ อืมอืมอืม ครับ อ่า อ่า อ่า
ตาอึมน่ารักมากอะไรเงี้ยคือมีหลายชื่อที่เขาพยายามจะอ่านซึ่งก็น่ารักมากๆอะไรเงี้ย
ครับ อืมอืมอืม ครับ
เราก็เลยได้ไอเดียว่าแบบเฮ้ยคำว่าตาออมจริงๆมันก็เท่เหมือนกันนะอะไรเงี้ยเราก็เลยเอามาใช้ตอนที่ไปแข่งรายการ
อืมอืมอืม
4EVE Girl Group Star ค่ะ
ครับต้องย้อนกลับไปอีกว่าแล้วคุณพ่อคุณแม่ตอนแรกชื่อออมอยู่ดีๆเฮ้ยลูกอยู่ๆก็ชื่อตาออมอ่ะพ่อแม่ว่าไงบ้างตอนที่เปลี่ยนชื่อเป็นแบบเริ่มมีการเรียกชื่อนี้มากขึ้น
<laughs> คือตอนที่เริ่มเล่น Instagram ค่ะเขาก็ยังไม่รู้หรอกว่าเราใช้ชื่อนี้เพราะว่าเขาก็ไม่ได้แบบว่า
อืม
เล่นออนไลน์มากอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเราเริ่มไปแข่งรายการเราบอกเขาว่าแบบอ่ะเดี๋ยวไปแข่งรายการที่
ครับ อืมอืม
Workpoint นะอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
เขาก็เริ่มไปตามดูใช่ไหมคะ
อ่า
เขาก็แซวเอ๊ะว่าไงตาออมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แซว feel แซวแซวใช่
อ่า อ่าคือเหมือนว่าชื่อใหม่แล้วฉันแซวลูกฉันห่น่อยอะไรอย่างนี้เออ
มาชื่อใหม ใช่เขาแบบศิลปินตาออมอะไรเงี้ยแบบศิลปินตาออมมากินข้าวแล้วศิลปินตาออมตื่นได้แล้ว
เออ จริงเหรอที่บ้านนะ
ใช่เขาชอบแซวค่ะใช่
เออ เออแล้วหนูตอนนั้นพอได้ยินพ่อแม่เรียกชื่อเราชื่อแบบนั้นแล้วคนเริ่มเรียกเราชื่อแบบนั้นมากขึ้นเป็นยังไงบ้างที่แบบเฮ้ยเรามันเกิดแค่จากแบบการสลับชื่อเองอะ
ค่ะ ใช่ตอนแรกไม่ชินเลยค่ะ คือทุกคนในชีวิตหนูเพื่อนคนใกล้ตัวอะไรเงี้ยเขาก็จะเรียกออมออมออมปกติ
อืม อืมอืมอืม
แต่ว่าพอเราเริ่มใช้ชื่อนี้ในรายการใช่ไหมคะ
ครับ
คนข้างนอกเริ่มเรียกเราแบบนี้ตาออมหรือว่าคนที่มารู้จักเราใหม่ๆเริ่มเรียกเราแบบนี้เราแบบ
เออ เออ ครับ
นี่ไม่ใช่ชื่อฉันตอนแรกไม่หัน
อ่า ครับ
ตาออม ตาออม
เออ
ฮะรู้เหรอ <laughs> อย่างเงี้ย
<laughs> เออเออ
คือไม่ตอนแรกไม่ชินอะไรเงี้ยแต่ว่าหลังๆก็คือกลายเป็นชื่อของเราแล้วแล้วก็จะเรียกออมหรือตาออมก็คือหันหมดแล้วใช่ตอนนี้ก็คือชินแล้วค่ะ
ครับ อืม ก็หารหมดอ่า อีกเรื่องครับที่ผมมารู้เรื่องคุณเยอะมากผมต้องถึงขนาดว่าไป
ค่ะ
search ในออนไลน์ว่ามันมีความหมายว่ายังไงชื่อจริง
ค่ะ
เบญญาภาเขาแปลว่าจริงๆคือผู้รุ่งเรืองด้วยปัญญา
ใช่ค่ะแต่ว่าพี่หนูขออธิบายก่อน
เออเออ
จริงๆแล้วชื่อแรกของหนูไม่ใช่เบญญาภา
เฮ้ยชื่อแรกของคุณก็คือ
หนูชื่อสิริกมลค่ะสิริกมลเป็นผู้หญิงที่ชอบอะไรที่เป็นในเชิงแบบด้านศิลปะด้านกิจกรรมมากมากกว่าการเรียนอะไรเงี้ย
ครับ อ่าแม่ก็เลยดูทรงแล้วรีบเปลี่ยน
ใช่แม่ก็เลย ไม่ได้แล้วลูกฉันฉันอยากให้ลูกแบบเรียนวิชาการ
อ่า อ่า
เลยตั้งเป็นเบญญาภาผู้รุ่งเรืองด้วยปัญญาอะไรเงี้ย
อ่า ครับแต่พอเปลี่ยนมาแล้วปุ๊บ
มันไม่ทัน
<laughs>
<laughs> เปลี่ยนมาไม่ทันแล้วค่ะพี่ก็เลยหนูก็เลยนิสัยเหมือนชื่อสิริกมลมากกว่า
เออเออเออ ครับ ไปประกวด4EVE อะไรทำให้ตัดสินใจไปประกวด
ตอนแรกอะก่อนที่จะไปประกวดอะพี่รู้ไหมว่าหนูห่างหายจากการทำอะไรอย่างนี้ไปเยอะมากแบบ
อืมอืม
ดนตรีเต้นร้องอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
อืมอืม
เริ่มเข้ามหาลัยเราก็แบบไม่ค่อยได้ทำอะไรอย่างนี้แล้วช่วงนั้นมันเป็นช่วงน่าจะประมาณปีหนึ่งค่ะ
ครับ อืมอืม
ที่แบบว่ามีคนทักมา
อ่า
ในอินสตาแกรมส่วนตัวของเราอะไรเงี้ยว่าแบบ
อ่า
ไปออดิชั่นไหม
อ่า
ตอนแรกเรากลัวโดนหลอกมากเลยพี่
เหรอ
ใช่เราแบบเฮ้ยโดนหลอกหรือเปล่าวะมันดูแปลกๆแหละแต่ว่าทีนี้เขาไม่ได้ให้เราโอนเงินไงเขาไม่ได้หลอกให้เราโอนแบบค่าออดิชั่น
อืมอืม อ่า เขาแค่เขียนข้อมูลเฉย
ใช่เขาไม่ได้หลอกให้เราโอนค่าออดิชั่นอะไรเงี้ยเราก็แบบ
ๆครับ
โอเคมันน่าจะจริงแหละแล้วเขาส่ง
เออเออ
location มาว่าแบบไปออที่อ๋อเวิร์กพอยต์ก็แบบอ๋อโอเคก็น่าจะเชื่อถือได้อะไรเงี้ยก็เลยลองไป
อ่า ครับ อืม
แต่ว่าตอนแรกหนูก็ไม่ได้มีภาพตัวเองในหัวว่าแบบ
อืม
ฉันจะเป็นศิลปินให้ได้อยากเรานึกภาพไม่ออกเลยว่ามันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่เราแค่รู้สึกว่าแบบมันต้องลองอ่ะเพราะว่าไม่งั้นเราก็ไม่รู้ว่า
อืม อืม ครับ อืม
เราชอบอะไรเราใช่ทางนี้จริงๆหรือเปล่าหรือเราไม่ชอบมันอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราแบบเราไม่ได้
อืม อืม
ลองทำมันอะเราอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าเราชอบหรือไม่ชอบมันอะไรหนูเลยรู้สึกว่าแบบโอเคลองให้โอกาสตัวเองก่อนอะไรเงี้ย
ครับ อืม
ขอบคุณที่ทำให้มันมีช่วงเวลาที่ดีขนาดนี้นะคะ ก็อย่าลืมโหวตให้ตาออมด้วยนะคะ G06 ค่ะ
และคนที่สองนั่นก็คือน้องตาออม วู้
ทีนี้เข้าไปในรายการสุดท้ายไปสู่การเป็น 4EVE
ครับ
เป็นยังไงบ้างกับการแบบคัดเลือกว่าเฮ้ยจากที่แบบมันเริ่มจากออดิชั่นมาแล้วสุดท้ายเราอยู่ใน การ complete ทั้งหมดของสมาชิกวงนี้
ตอนนั้นช่วงนั้นหนูแบบ sensitive มากๆ
อืม
เพราะว่า20คนนะคะพวกเราสนิทกันทั้งหมดอะไร
อืม อ่าใช่ใช่
คือความเป็นจริงอะอยากให้มันแบบเดบิวต์ใช่ 20 ก็ได้มั้งคือเหมือนเราใช้อารมณ์เยอะตรงที่แบบว่าเฮ้ยนี่ก็เพื่อนเรานี่ก็เพื่อนเราอะไรอย่างเงี้ยมันแบบนึกภาพไม่ออกเลยถ้าแบบต้องเหลือแค่7คนอะไรอย่างเงี้ย
มี 20 ก็ได้มั้งอ่า อืม ครับอืม
มันดูเหงามากๆเลยนะถึง7คนมันจะเยอะ
อืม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 
นะตอนนี้ใช่ไหมคะแต่ว่ามันดูเหงามากๆเลยถ้าแบบ
มันผ่านอะไรกันมาด้วยกันเยอะมากอืม
ใช่ถ้าเทียบกับ20คนอะไรเงี้ยเราก็แบบ
อืม
เออเราเหมาะจริงๆแล้วหรอที่เราจะมาเป็นตัวแทนเพื่อนๆทั้ง20 อะไรอย่างเงี้ยตอนแรกคิดอย่างนั้นใช่แต่ก็ในเมื่อเราได้เป็นแล้วเราก็ต้อง
อ่า อืม อืม
ทำให้มันเหมาะสมอะว่า
อืมอืมอืม
เราคู่ควรกับตำแหน่งตรงนี้
ซึ่งสิ่งนี้ครับประโยคอันเมื่อกี้ใครถ้าเคยดูตอนของน้องพันธ์น่ะน้องพันธ์เคยบอกว่าอ่อมเป็นคนพูดประโยคนี้ใช่ไหม
ใช ใช่แล้วมันมีคนพูดกับหนูไปอีกทีก็คือไมค์ค่ะ
เออ เออ อ่าซึ่งถ้าตอนหน้าไมค์มาออกก็จะย้อนกลับไปอย่างนี้แหละครับ3-4คนตอนกลับไปเรื่อยๆใช่ไหมอ๋อคือมันเป็นประโยคที่เรารู้สึกว่าเราก็ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าโอเคแหละเขาเลือกเรามาเราก็ต้องทำให้ได้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่ค่ะมันจริงๆมันไม่ใช่พิสูจน์กับใครค่ะมันคือพิสูจน์กับตัวเองแหละในเมื่อถ้าเรายังไม่แน่ใจว่าเราคู่ควรกับอยู่ตรงนี้ไหมแล้วก็ทำให้ตัวเองแน่ใจว่าแบบโอเคฉันคือ
อืม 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 อืม
4EVE
ครับ
อืม
3 ปีแล้วป่ะปีนี้น่าจะ3 ปี
ใช่
เดินทางกับเพื่อนๆ7คนมาเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกว่า 4EVE เป็นเหมือนครอบครัวค่ะตอนเนี้ย
อืมอืมอืม
จริงๆแล้วหนูอ่ะเป็น introvert นะพี่
อืมอืมอืม
ทุกวันเนี้ยหนูไม่ค่อยได้เข้าสังคมเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ค่อยได้แบบมีเพื่อนข้างนอกเท่าไหร่คือณตอนนี้ที่แบบว่าเพื่อนที่คุยกันทุกวันอะในชีวิตจริงแทบไม่เหลือแล้วหนูมีนิสัยเสียตรงที่แบบหมายถึงไม่จุกจิกกับคนอื่นในชีวิตจริงที่แบบเอาปัญหาตัวเองไปเล่าหรือแบบมีเรื่องอะไรต้องแบบคอยปรึกษาเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยหนูรู้สึกว่าแบบหนูไม่อยากเอาเรื่องของหนูไปให้ใครแบกเนี่ยหนูก็จะแบบ
ครับ อืม อืมอืม ครับ อืม
ไม่ค่อยเล่าให้ใครฟังไม่ค่อยคุยกับใครทำให้แบบเพื่อนเราที่เคยเรียนด้วยกันมาอะไรเงี้ย
มันก็ห่างๆกันไป
ก็ห่างๆกันไปแล้วเขาก็แบบเขาก็มีความคิดว่าเขาไม่กล้าทักเรามาเขากลัวงานเราเยอะไม่กล้านัดเรานู่นนี่ทำให้เรายิ่งแบบห่างไปเรื่อยๆจนเพื่อนในชีวิตจริงหนูอะมีแค่4EVE
อืม อืม อ่า อ่า
ตอนนี้นะคะ
เขาเจอกันทุกวันเลยเนอะทุกวันนี้ก็เจอกันทุกวัน
ใช่คือทุกเรื่อง
อืม
ก็คุยกับ4EVE เรื่องความรัก
อืม อืม
หรือปัญหา อะไรก็ตามความเครียดก็คือคุยกับ
อืมอืมอืม
4EVE หมดมันเป็นเหมือนแบบแทบจะทุกๆอย่างเลยค่ะแล้วก็รู้สึกว่า
ครับ
4EVE แค่มองตาก็รู้ใจแล้วอะ
อ่า
บางทีสมมติว่าเราสัมภาษณ์กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ 7คนนะพี่
ครับ อืมอืม
คือสมมติว่าเราทำงานคนเดียวอะมันไม่ยากหรอกแต่ 7คนอะความคิดมันไม่เหมือนกันคนนี้อาจจะโอเคกับเรื่องนี้คนนี้อาจจะไม่โอเคกับเรื่องนี้อะไรเงี้ยบางทีเราต้องมองตากันว่าแบบ
อืม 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 อืมอืม
โอเคฉันจะพูดเรื่องนี้นะโอเคใช่ไหมมันเหมือนคุยกันผ่านจิตอะพี่แล้วเพื่อนก็แบบ
อ่า อ่า
โอเคพูดได้อะไรเงี้ยคือสมมติว่าบางทีเราอยากพูดเรื่องซ้อม
อืม
moment เรื่องซ้อมหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบถามเจ้าของเรื่องนิดนึงให้เกียรติเขานิดนึง
อืมอืมอืม ว่าประมาณนี้ได้ไหมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ๋อซึ่งถ้าเห็นนะผมเองก็ไปแอบดูมาเหมือนกันเวลา4EVE
ใช่ใช่ใช่
ไปผมชอบดู fancam นะพวกคุณถ่ายกันเยอะๆนะผมชอบคือผมชอบดูรายการเวลา4EVE
<laughs>
ไปออกเขาจะมีการเหลือบมองกันปะเหลือบมองกันหน่อยๆปะแล้วก็แบบเฮ้ยโอเคไหมแล้วก็พูดเป็นไงผมแม่นปะ
อุ้ยพี่ อันนี้แบบ อยากเล่าให้ฟังมากเลย
เออเออ
สมมติว่าเรามีไปออกงานใช่ไหมคะ
อืมอืม
แล้วอาจจะมีข้อจำกัดหลายๆอย่างในท่าเต้นสมมติว่าเป็นท่าเต้นที่แบบว่าเราต้องลงข้างล่างอะไรเงี้ยแล้วเวทีมันสูง
อ่า ครับ อืมอืม อ่า
หรือว่าแฟนคลับใกล้ชิดมากๆอะไรเงี้ยแล้วเราเพิ่งมารู้ตอนที่เราออกไปแล้วอะ
ครับ อืมอืม
บางทีเราต้องส่งสายตากันตอนที่กำลังจะเต้นท่านั้นนะพี่
อ่าว่าแบบได้ไหมอะไรยังไงใช่ไหม
ใช่ ลงไหมอ่ะอย่างเช่นมีท่อนหนึ่งข้อยกเว้นของอาไอค่ะ
อ่าครับ
สมมติกระโปรงรับสั้นมากอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วเรากำลังจะเข้าท่อนนั้น
อ๋อคือมีสัญญาณอ๋อ
ไม่ลงใช่แบบไม่ลงไม่นั่งแล้วก็ยืนทุกคนก็จะยืนพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยหรือว่านั่งไหม
อ๋อ
ตึ๊บอะไรอย่างเงี้ยใช่เป็นการส่งสายตากัน
อ๋อ ครับเขาเรียกว่าอะไรเป็นสื่อจิตป่ะผ่านกันเออ
มันเหมือนแบบ มันซิงอ่ะใช่แล้วหนูแบบเฮ้ยเราทำอะไรอย่างนี้ได้ด้วยวะ
เออ
มันดูเท่มากๆค่ะ
เออทีเนี้ยตอนเนี้ยการเป็น4EVE มันมีความสนุกหรือความสุขยังไงบ้างในฝั่งของตาออมแล้วเอง
ความสนุกคือการได้เป็น4EVE อะค่ะมันเจออะไร หลายๆอย่าง
อืม
หนูเป็นคนที่ชอบอะไรใหม่ๆคือหนูเป็นคนขี้เบื่อ
อืม ครับ
เลยชอบอะไรใหม่ๆแล้วการเป็น4EVE อะมันได้เจออะไรใหม่ๆตลอดเวลา
อืม อืม
แนวเพลงใหม่ๆพี่สังเกตไหมคะ 4EVE ทำแนวเพลงไม่ซ้ำกันเลยบางวันเพลงช้าบางทีเพลงเร็ว
ใหม่ทุกวันนะอะ เออ อ่าใช่ใช่ อืม อืม
หรือมาแนวแบบ Life Boy ก็ฉีกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยหนูรู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยคือความสนุก
อืมอืม อืม
แล้วก็ท่อนร้องที่เราแบบตื่นเต้นอะว่าแบบเฮ้ยรอบนี้ฉันจะได้ทำอะไรรอบนี้ฉันจะได้ร้องยังไงบางทีเราไปเป็นแบบ
อ่า
vocal เลยบางทีเราเป็นแรปเปอร์เลยอะไรอย่างเงี้ยมันแบบมันไม่จำเจมันไม่น่าเบื่อแล้วหนูคิดว่าแฟนคลับแบบน่าจะชอบเหมือนกัน
อืม อืม อืม
ท่าเต้นอย่างเงี้ยแบบ ท่าเต้นมันทวีความโหดขึ้นไปเรื่อยๆมันได้เจออะไรใหม่ๆเรื่อยๆแล้วมันแบบอันนี้คือความสนุกมากๆกับการเป็น 4EVE
เออเออเออ ครับ อืมคือมันได้เจออะไรใหม่ๆไปเรื่อยๆอัปเกรดตัวเองไปเรื่อยๆแม้กระทั่งเสียงบรุ้มบรุ้มคุณก็ทำมาแล้วนี่เป็นไง
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ ใช่ใช่
ผมฟังลึกถึงขนาดนั้นใช่ไหมคุณก็ทำมาแล้ว
<laughs> บรุมบรุม ใช่ใช่ค่ะ
เออ ทีนี้ถ้าพูดถึงภาพรวมสรุปในปีนี้แล้วกันที่เราคุยกันอยู่เนี่ยมองภาพของ4EVE
ค่ะ
ปีนี้เป็นยังไงบ้าง
ปีนี้4EVE ทำให้ ผู้คนได้เห็น 4EVE มากขึ้น
อืม
ได้รู้จักมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเฮ้ยมันเริ่มมีชื่อเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าการที่แบบไปกินข้าว
ครับ ครับ อืม
แล้วไม่สระผมไปไม่แต่งหน้าไปเขาก็ยังจำได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยพี่มันเลยรู้สึกว่าแบบอ๋อโอเคเราเริ่มทำให้คนรู้จักเราแล้ว
อืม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  อ่า ครับ อืม
เริ่มแบบมีชื่อในประเทศไทยแล้วอะไรอย่างเงี้ยหนูเลยรู้สึกว่า
อืม
สิ่งที่เราทำมาทั้งปีอะค่ะ
อืม
มันแบบมันเห็นผลแล้วนะกับความที่แบบความพยายามความขยันของเราอะไรเงี้ย
อืม คุยเรื่อง 4EVE กันไปเยอะแล้วคุยกันเรื่องนู่นนั่นนี่ไปแล้วคุยเรื่องตาออมบ้างดีกว่าพูดถึงอีกเรื่องหนึ่งเขาบอกตาออมเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรไม่กลัวความตายไม่กลัวอะไรอย่างงี้เป็นคนแบบต่อสู้กันว่านี่ตัวเองเป็นเด็กดื้อขนาดมีแผลเป็นไหมในตัวเองอ่ะ
โอ้โห ค่ะ มีค่ะมีเต็มเลยพี่ตอนเนี้ยนี่อันนี้ก็มีนี่เห็นไหมคะพี่เห็นนี่ไหมคะ
เออ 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 อันไหนเล่าสักวีรกรรมดิว่าไปเจออะไรมาไปทำอะไรมาเกิดแผลเป็นบ้างในชีวิต
โอ้เยอะมากตอนเด็กเล่นกับเพื่อนเลยค่ะเพื่อนเพื่อนผู้ชายถือกรรไกรอยู่กรรไกรเป็นกรรไกรตัดผ้าค่ะที่มันจะเหมือนก้ามปูอะ
เออ เออ ครับ อ่า อ่าอ่าอ่า อ่าที่เหมือนต้องไปเรียนในวิชาอ่า
ใช่ คือถือไว้อะไรอย่างเงี้ยเราไปเล่น
อืม
ไปต่อยเขาไม่ได้ต่อยจริงจังนะเราอยากชกเฮ้ย
ฮะ <laughs> เออเออ
อะไรอย่างเงี้ยเราไปต่อย
อ่าอ่าอ่า
เราเข่าเขาแล้วเขาว่าถือกรรไกรอยู่กรรไกรเฉาะเข้าเข่าหนูอย่างเงี้ยพี่ยังเป็นเนี่ยอันเนี้ยอ๋ออัน
ครับ อืม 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 อ๋อนี่เป็นแผลนี้อ่า
นี้ไม่ใช่ค่ะอันนี้เป็นช้ำหนูเล่นกับแมวนี่อันนี้ค่ะ
อ่าครับ
ใช่
อ๋อ
นั่นแหละแล้วก็อันนี้ก็มีดเอาเปิดขวด
เออ ครับ
ปั๊บโดนมือตัวเอง
อ่าอ่าอ่าครับก็เรียกว่าเป็นการเขาเรียกว่าเป็นแผลประสบการณ์
ใช่ใช่
อุ้ยแต่คนเป็นแผลเป็นแบบดูเขาเรียกว่า adventure เหมือนกันนะแผลเป็นแต่ละอันที่เป็นมาเนี่ย
หนูเป็นคนไม่ค่อยระวังตัวมากกว่าจริงๆไม่ใช่คนกลัวไม่กลัวตายแต่ว่าหนูเป็นคนไม่ระวังตัวอันนี้คือ
อืม อืม จริงเหรอ
นิสัยเสียของหนูใช่ทำอะไรชอบแบบไม่ระวังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ่า
Do ba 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 do do ba do boo do a boo ba do ba do.
กับการเลี้ยงน้องแมวแล้วผมรู้สึกว่าน้องแมวดังพอๆกับคุณแล้วตอนนี้ นะครับอยากรู้จริงๆว่าเจ้าแมวที่เราเอามาเลี้ยงแต่ละตัวเนี่ยจุดเริ่มต้นในการเลี้ยงแมวมันเริ่มจากตรงไหน
ค่ะ จุดเริ่มต้นคือตอนแรกหนูไม่ได้ชอบแมวเลยค่ะ
เออ
ชอบหมาแต่ว่าคือบ้านหนูอ่ะมันเลี้ยงหมาลำบากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าคุณพ่อเขาไม่ชอบอะไรที่สกปรกการแบบเก็บอึเก็บอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ค่อยชอบเขารู้สึกว่าการเลี้ยงหมามันต้องแบบมันต้องดูแลเขาดีๆอะค่ะพาเขาไปเดินหรือต้องทำให้เขามีความสุขอะไรเงี้ยคุณพ่อเลยแบบไม่ชอบให้เลี้ยงหมาแล้วก็เริ่มต้นเลยอะมันมีแมวจร
อ่า อ่าครับ อืมอืม ครับ อืม อ่า
มาที่บ้านหนู
ครับ
มันมาให้เราเลี้ยงเอง
มันหลอก
มันมาหลอกใช่มันมาให้เราเลี้ยงเองอะไรเงี้ยตอนแรกเราก็แค่ให้อาหารไปซื้อแบบอาหารเซเว่นอย่างเงี้ยเอามาให้
เราอ่า ครับ อืม อืมอืมอืม
แล้วมันก็เริ่มรักเราจริงๆเริ่มอ้อนเริ่มอะไรเราเลยแบบเฮ้ย
อ่า
นี่คือนิสัยจริงๆของแมวเหรออะไรเงี้ยเพราะว่าหนูไม่เคยมองแมวเลยคือตอนแรกหนูมองแมวเหมือนเสือพี่
เออเออ อ่า
ที่แบบ แล้วก็วิ่งวิ่งวิ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่านี้แบบเฮ้ยแมวมันอ้อนอย่างนี้เหรอไม่เคยรู้มาก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยแบบเหมือนโดนตก
เออเออ อืมอืมอืม ครับ
แล้วก็ชอบตั้งแต่นั้นมามันมีความบังเอิญตรงที่เพื่อนหนูอะค่ะ
อืม
เลี้ยงแมวเพิ่งคลอดลูกอะไรเงี้ยเขาก็มาถามว่าแบบอยากเลี้ยงไหมอยากแบบอยากขายให้คนใกล้ตัวอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้อยากแบบขายไกลก็ขายราคาถูกๆโอ้ยทำไงดีวะพ่อกับแม่ไม่ให้เลี้ยงแน่เลยวะ
ครับ อืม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  คุณไปซื้อมาก่อนแล้วคุณค่อยบอกพ่อแม่ใช่ไหม
ใช่ <laughs> ใช่หนูซื้อมาเราซื้อมา2ตัวด้วยค่ะตอนแรกซื้อมาเป็น2ตัวเป็นพี่น้องกันค่ะ
อันแน่นะครับถูกต้องนะครับผม เออ ครับ
แล้วพี่รู้ไหมหนูเลี้ยงไงโดยที่พ่อแม่ไม่รู้
อืมอ่ะคุณเลี้ยงไง
หนูแอบเลี้ยงในห้อง
แล้วคุณไม่เปิดห้องแล้วจนพ่อแอบเปิดมาเจอจ๊ะเอ๋ใช่ไหม
ไม่เปิดห้อง ไม่เขาไม่เปิดคือตอนแรกหนูเลี้ยงในห้องแล้วตอนนั้นหนูยังเรียนอยู่เรียนแบบมัธยมเองอะค่ะ
หรอ อ่า อ่าครับ
ตอนนั้นม.6
อืม
หนูไปเรียนตอนเช้าก็ปิดห้องล็อกห้องไว้แล้วเก็บกุญแจ
อ่าอ่า
อะไรเงี้ยไม่ให้พ่อแม่เปิดห้องตอนนั้นมีแค่พี่สาวกับน้องสาวที่รู้
ครับ
คือถ้าสมมติว่าเขากลับก่อนอะไรเงี้ยเราก็จะ
อ่า
วานให้เขาไปแบบดูให้หน่อยให้ข้าวให้น้ำให้หน่อยอะไรเงี้ยช่วยกันปิด3คนพี่น้องมาตลอดแมวอะค่ะตอนแรกมันอยู่ในห้องเล็กๆอะมันก็รู้แหละว่านั่นคือโลกของมันมันไม่ได้อยากรู้อะไรหรอกสักพักอะ
อ่า อ่า อืม ครับ อ่า อ่า อ่า
มันมีความรู้สึกว่าฉันต้องออกไปโลกที่กว้างกว่านี้มันเริ่มร้องเริ่มข่วนประตู
อ่า อืม อ่า
ไม่ไหวแล้วต้องบอกพ่อแม่แล้วไม่งั้นพ่อแม่จับได้สักวันแน่นอนเราก็เลยไปแบบเริ่มบอกแม่ก่อนเพราะว่าเรากล้าพูดกับแม่มากกว่า
เออ อืมอืม ครับ อ่า
แม่จริงๆแล้วว่าหนูอะเลี้ยงแมวนะอะไรเงี้ย
เออเออ
แม่บอกแม่รู้อยู่แล้วแม่ได้ยินเสียงทุกคืนอะไรอย่างเงี้ย
เออ
คือเหมือนเขารู้
เขารู้หมดแหละอ่ะ
ใช่เขารู้หมดแล้วเขาก็ทำใจไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือแม่หนูเขาเป็นคนใจดีอะค่ะ
ครับ อ่า
เขาไม่ว่าอยู่แล้วว่าหนูจะทำอะไรคือแต่
เออเออ
ด่านที่ยากคือคุณพ่อเนี่ยแหละ
อ่า
พ่อเขาก็แบบ ก็ดูดีๆแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้ดุอะไรเงี้ยเราก็โอเควางใจก็
อ่า ครับ
feel เหมือนแบบตอนแรกบอกไม่ให้เลี้ยงตอนนี้มารักอะค่ะ
อ่าเหมือนไม่โอเองอ่ะอ่า
รักเลยรักเลยเขาแบบติดมากตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ติดแมวมากแต่ว่าอีกตัวหนึ่งที่ได้มาเนี่ยคือ
อืม อืม อืม
ก็บังเอิญเหมือนกันแมวงอก
อืม อ่างอกมาอีกตัว
<laughs> งอกมาอีกตัวค่ะใช่ก็เลยกลายเป็น2ตัว
อ่า อืมงั้นการตั้งชื่อแมวล่ะชื่อมันพิเศษมากๆทำไมถึงต้องตั้งชื่อแบบนี้
ค่ะ ตัวแรกอะค่ะ เพื่อนตั้งมาอยู่แล้ว
อืมอ๋อ
เราก็เลยไม่อยากเปลี่ยนใช่ก็เลยได้เป็นฮ่องกงคือตอนแรกมีฮ่องกงกับฮิปโปค่ะที่แอบ
อ่า ครับ อ่า
พ่อแม่เลี้ยงแต่ว่าทีนี้ฮิปโปเขาดื้อ
อ่า
ก็เลยหนีออกจากบ้านแล้วก็ตอนนี้ก็ไม่กลับมา
อ่า อ่า
<laughs> ก็เลยเหลือตัวเดียวตอนแรกเป็นฮ่องกง
ครับ
ส่วนอีกตัวชื่อฮานอยค่ะฮานอยอันนี้เขาเลือกเอง
อืมอืมอืม อืม
เขาเลือกเองเลย
เลือกยังไงอะวิธีการเลือกอะคุณวางชื่อไว้เหรอแล้วก็ชึบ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 เหรอใช่ไหมเฮ้ย
<laughs> ใช่ ใช่คือ ใช่คือตอนแรกอ่ะ อีกตัวชื่อฮ่องกงใช่ไหมคะแล้วหนูอ่ะก็อยากให้ตัวที่สองอ่ะชื่อฮอนกฮูกเหมือนกันจะได้ดูเป็นพี่น้องกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ อืม อืมอืม
คือหนูเลี้ยงกับแฟนค่ะ
ครับ
ก็เลยให้แบบช่วยกันคิดชื่อ
อ่า
คนนี้ก็อยากให้ชื่อนี้คนนี้ก็อยากให้ชื่อนี้ก็เลยอ่ะโอเคงั้นให้แมวเลือก
อ่า อ่า อ่า
เราก็เลยเขียนใส่ Post-it ไว้ประมาณ4-5ชื่อ
อ่า
แล้วก็วางแมวไว้ตรงนี้
ครับ
ตรงกลางแล้วก็ติด Post-it เนี่ยแล้วเขาก็เดินเดินเดินไปเลือกคำว่าฮานอยเขาก็กินเข้าไปเลยกินกระดาษ Post-it อะค่ะเขากินแบบเคี้ยวแงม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 อะไรเงี้ยโอเค
อืม อืม <chuckles> เออเออเออ อ่าก็ต้องชื่อนั้นแล้วแหละ
ใช่ก็เลยเป็นฮานอย
อ๋อเออเออเป็นวิธีการเลือกที่ผมว่าหลายๆบ้านก็ทำบางทีผมอยากให้เขาแบบแมวบ้านผมเงี้ยฮะอยากให้ดูเรื่องเลขเรื่องอะไรผมก็ให้ไว้จิ้มจิ้มอย่างนั้นนะเหมือนกัน
ใช่ <laughs>
ทีนี้เขาบอกว่าคนที่เลี้ยงแมวนิสัยมักเหมือนแมวเหมือนไหมตัวเองเหมือนแมวไหม
หนูว่าแมวอะเหมือนหนู
เออ ใช่เหรอ
<laughs> แมวอะเหมือนหนู
เออเออ
คือตัวแรก เขาจะมีนิสัยคล้ายๆผู้ใหญ่
ครับ
ดูเป็น feel คนแก่อะไรเงี้ยหนูรู้เลยเหมือนพ่อกับแม่หนูมากเพราะว่าส่วนใหญ่พ่อกับแม่หนูเขาลูกรักเขาอะค่ะเรื่อง
อ่าอ่า อ่า อ่าอ่าอ๋อเนี่ยตัวนั้นลูกรักเหรอ
ลูกรักเขาเขาจะแบบโอ้อะไรเงี้ยอยู่กับพ่อแม่หนูเยอะเขาก็เลยนิสัยแบบ
อ๋อ
เหมือนแมวแก่นิดนึงแต่จริงๆเขายังไม่แก่นะคะเขา5 ปีถือว่ายังเป็นวัยรุ่นอยู่
ครับ อ่าใช่ใช่
ใช่แต่ว่าจริงๆเขา ทำตัวเหมือนแมวแก
ทำตัวเหมือนขี้เกียจ่แล้วแหละอ่า
ใช่ใช่ใช่ก็เลยอ๋อโอเคได้มาจากพ่อแม่นี่เองอะไรเงี้ยส่วนอีกตัวฮานอยอะค่ะเหมือนหนูทุกอย่างเลย
ครับ อืมอืม อืมอืม
ดื้อมากอารมณ์สวิงแบบ
อืม อืม
มันไม่เหมือนแมวอะพี่เหมือนอะไรไม่รู้เหมือนลิง
อืม ครับเหมือนตัวเองอะแหละเหมือนตัวเอง
<laughs> ใช่ค่ะก็เลยแบบอ๋อโอเคเหมือนจริง
เออ อ๋อ นอกจากมีแมวแล้วมีคนรู้ใจด้วยนี่เขาบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่แบบเราว่ามันเป็นอีกเรื่องที่น่าคุยก็คือแบบเออในการมีคนรู้ใจแล้วกันแล้วก็เป็นคนที่คนรู้จักเยอะขึ้นตรงเนี้ยเรารู้สึกไงบ้างกับการแบบเฮ้ยเราก็จะเปิดตัวคนรักของเราเหมือนกันอะไรเงี้ย
อ่า หนูรู้สึกว่าหนูโชคดีค่ะโชคดีที่
อืม
หนูเลือกตัดสินใจอย่างนี้แล้ว
อืม
คนเข้าใจคือตอนแรกก่อนที่เราจะเปิดตัวเราไม่รู้เลยว่าคนจะคิดยังไงมันเหมือนแบบลองหว่านข้าวไปขึ้นก็ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยพี่
อืม อืม อืมอืมถ้าดับก็ดับไปเลยอะไรอย่างงี้
ดับก็ดับอะไรอย่างเงี้ยหนูคิดมาตั้งแต่ก่อนที่จะเป็น
อืม
4EVE แล้ว
อืม
หนูคิดทุกอย่างเลยนะว่า
อืมอืม
หนูสามารถใช้ชีวิตในโลกแบบนี้ได้ไหมในเส้นทางแบบนี้ได้ไหมถ้าสมมติหนูได้เป็น
อ่า
4EVE จริงๆอะไรอย่างเงี้ยคือหนึ่ง
อืมอืมอืม
หนูมีแฟน
อืม
สองหนูเป็นคนที่ก็เป็นผู้หญิงเที่ยวนะชอบปาร์ตี้นะอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
คนแรกเลยค่ะที่
อืม
หนูปรึกษาที่หนูต้องคุยด้วยแน่นอนเลยคือผู้บริหารค่ายของหนูเนี่ยแหละ
อืม อ่าอ่า
ก็ว่าแบบหนูเป็นคนแบบนี้นะคะหนูมีแฟนนะคะอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เราต้องคุยก่อนคือในเมื่อเราจะทำงานใน
ครับ
องค์กรนี้บริษัทนี้เราต้องรู้ว่าเขามีกฎอะไรบ้างที่เราทำได้ไม่ได้
อืมอืม อืมแล้ว condition เราเป็นแบบนี้อ่า
ใช่แล้วเขาโอเคไหมกับการที่เราเป็นแบบนี้แล้วเราจะมาเป็นศิลปินของเขาอะไรอย่างเงี้ยหนูก็คุยก่อนเลยคนแรกซึ่งโชคดีมากๆที่เขาบอกว่าเขาไม่ว่าเขาไม่ห้ามไม่มีกฎอะไรเลยเขาบอกว่า
อืมอืม อืม อืม
มีได้เป็นได้ชอบทำอะไรทำเลยแล้วเขาบอกว่าพี่เชื่อว่าเรารู้ว่าเราควรทำตัวยังไงเมื่อเราเป็นศิลปินอะไรอย่างเงี้ยแบบอยากให้คนรู้จักเรามากแค่ไหนพี่เชื่อว่าเราแบบตัดสินใจได้เราก็เลยแบบโอเค
อืม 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 อ่า อืมอืม อืมอืม อืม
งั้นหนูเลือกแบบนี้นะหนูเลือกที่จะเปิดมากๆเลยนะอะไรเงี้ยเพราะว่าก่อนที่หนูจะมาเป็น
เออเออ เออ
4EVE หนูมีความสุขกับการใช้ชีวิตมากๆใช่แล้วหนูไม่อยากให้ตัวเองต้องไม่มีความสุขหรืออะไรสักอย่างที่ทำให้หนูต้องแบบมาปิดอะไรอย่างเงี้ยหนูเลยเลือกที่จะแบบโอเคงั้นหนูเปิดละกันอยากมีความสุขกับการมีแฟนคลับด้วยค่ะเรามีอย่างนี้นะเรามีชีวิตอย่างนี้นะถ้าเขายังเลือกที่จะ
อ่าในแบบของเราอะอ่ะ อืมอืม อืมอืม อืม
support หนูต่อเป็นแฟนคลับหนูต่ออันนี้หนูแบบ
อืม อืม ขอบคุณมากๆเลยใช่ไหมอืม
ใช่ขอบคุณมากๆแล้วแบบชื่นใจมากๆเลย
อืมพูดถึงแล้วพอเรามีแฟนเรามีนู่นนั่นนี่แล้วมันเคยมีดราม่าเรื่องของตาออมป่ะที่เราได้พูดเรื่องแฟนพูดอะไรเงี้ยเออตอนนั้นเป็นไงรับมือกับมันยังไงดราม่านั้นอ่ะอืม
หนูเป็นคนที่อารมณ์มาก่อนเหตุผลมาทีหลังใช่ไหม
เออเออ
เฮ้ยอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกหนูแบบเฮ้ยทำไมพูดอย่างนี้อะไรเงี้ยพูดเหมือนฉันแบบไม่ทำงานทำการเลยเธอแบบเหมือนพูดแต่ว่ามีแต่แฟนอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกก็
เออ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  อืมอืม อื ม อืมอืม
นิดนึงเฮ้ยแต่ว่าเราจะไปโกรธคนทั้งโลกก็ไม่ได้หรือเปล่าเพราะว่า
อืม
เรายังไม่ได้เข้าใจคนทั้งโลกเลยอะแล้วคนทั้งโลกจะมาเข้าใจเราได้ยังไงก็อยู่ของเราเนี่ยแหละเรามีความสุขแบบไหนเราก็อยู่ของเราเนี่ยแหละแล้วเขามีความสุขกับการคิดแบบไหนก็ให้เขาคิดไป
ครับ อืม อืม ครับ อืม ก่อนที่จะฝากผลงานผมมาชอบถามคำถาม 4EVE เขาจะมีเมนูอาหารที่เขาชอบกิน
ค่ะ
กินเก่งทั้งวงเนี้ยใช่ไหม
<laughs> ใช่
อยากรู้ว่าตาออมชอบกินอะไรเออ
หนูชอบ ทุกอย่างที่เผ็ด
จริงเหรอเป็นคนแซ่บๆเหรอ
<laughs> เป็นแซ่บๆเลยซั่วๆเลยแบบ
เออเออเออ
ส้มตำปลาร้ายำหม่าล่าอะไรก็ตามที่เผ็ดอะไรเงี้ยหนูแบบรู้สึกว่ามีแรงใช้ชีวิต
อืม อ่า อืมอืม
มีแฮงอะพี่
อืม
นั่นแหละต้องได้กิน
อ่างั้นพอรู้แล้วแหละครับว่าชอบกินอะไร
<laughs> ใช่
ทีนี้ถ้าเกิดเวลา เออสักร้านมีไหม
ร้านเด็ดเหรอคะ
เออ
เอาจริงว่าพี่หนูชอบส้มตำรถเข็นอะ
อ่าอ่านึกออกนึกออกอืม
แล้วหนูรู้สึกว่าแบบยิ่งเห็นส้มตำรถเข็นแล้วแบบ
อ่า
เฮ้ยมันถูกต้องมันสวดมันได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่ต้องแบบรถเข็นเท่านั้น
อ่าแล้วปกติเวลาในวง 4EVE อะเวลาไปกินข้าวด้วยกันอะมักจบด้วยเมนูอะไรเวลาหรือแล้วแต่การไปทัวร์แต่ละที่
ถ้าเป็นช่วงนี้จะเป็นหม่าล่าค่ะ
นั่นเหรอใครแกนนำอะ4EVE
ใช่
อะ
แทบทุกคนทุกคนได้ลัทธิหม่าล่าคือตอนแรกมันเริ่มมาจากแฮนนา
จริงเหรอ อ่า อ้าวคนนี้อยู่แล้วคนนี้ก็กินคนเดียวตั้งแต่นานแล้วอ่ะ
ใช่ แต่เขาไปกินคนเดียวเขาจะเป็น
อ่า
feel ไปกินคนเดียวไม่ค่อยชวนใครแล้วหลังๆเหมือน4EVE
ครับ
เริ่มแบบโอเคหม่าล่าหม่าล่า
เปิดใจ
ก็เป็นหม่าล่ากันหมดเลยหรือไม่ก็จะไป
อ่า อ๋อ
way อย่างอื่นที่เป็นแบบบุฟเฟ่
อืมอืมอืม
ทุกอย่างที่เป็นบุฟเฟ่ 4EVE จะไปกินด้วยกันหมูกระทะชาบูหม่าล่าคือไปกินด้วยกันต้องเป็นแบบบุฟเฟ่หม่าล่าหม่าล่า
อืมอืม อืม ครับ อืม อ๋อ ได้เห็นไหมครับเนี่ยร้องได้ด้วยนะอ่ะสุดท้ายนี้ให้ฝากผลงานหน่อยแล้วกันเท่านี้ก็คุยกับตาออมมาหลายๆเรื่องแล้วอ่ะฝากผลงานฝากเรื่องราวที่ติดตามเราหน่อยครับ
<laughs> ค่ะก็ฝาก ตาออมแล้วก็ 4EVE อีก 6 คนด้วยนะคะ ก็สามารถติดตามได้ที่ 4EVE Official นะคะ ทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ พิมพ์ไปว่า 4EVE ก็จะขึ้นหมดเลยนะคะ แล้วก็เพลงนะคะก็ฟังได้แล้วที่ YouTube ช่อง 4EVE นะคะ หรือว่าสตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มเหมือนกันนะคะ ฝากด้วยค่ะ
นี่นะครับผมก็ฝากรายการ Conversation นะครับผมแล้วก็ช่อง SpaceBar นะครับผม SpaceBar แล้วก็เพจ SpaceBar VIBE นะครับฝากด้วยแล้ววันนี้ก็ขอขอบคุณนะฮะเสื้อผ้าที่ผมใส่อยู่นะครับจาก H&M นะครับผมแล้วก็ร้านที่เรานั่งกันอยู่ตรงนี้นะครับ Neutro Cafe นะครับก็มาเที่ยวมากินมาดื่มกันได้นะครับสำหรับที่นี่นะฮะแล้วก็ฝากน้องสาวผมคนนี้ด้วยนะครับตาออมนะครับผมวันนี้ดีใจมากที่ได้คุยนะครับผมสุดท้ายนี้ขอบคุณมากๆครับที่ดูนะครับ
ค่ะ เย
เจอ้กัน